Yo what's up YouTube สวัสดีครับผมต้านะครับ
เจสันครับ
กลับมาเจอกันอีกแล้วกับ Workout แบบ real ๆ วันนี้ทำตามสัญญา เราจะมาเป็น Workout
อืม
งั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนเทคนิคหลังแขนกันเลย ลุย ก็อันนี้อันนี้เป็นเทคนิคของเรานะครับ ใน warm set แรกอะ่ะคือเราจะไม่นับจำนวน เล่นจนรู้สึกว่าตึง
ตึงร้อน
ร้อน
ค่อยเริ่มนับ
ค่อยเริ่มนับเป็นหนึ่ง get ไหมหมายถึงว่าเล่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะว่าใบเพราะว่า triceps ของเรามันเป็นกล้ามเนื้อมัดเล็ก พอเรา warm ไม่ถึงอ่ะแล้วเราเล่นแค่ สิบสอง ครั้งอ่ะมันยังไม่โดนเลย
ไม่โดน
มันยังไม่โดนเลย อันนี้อันนี้จากจากจากความความเห็นส่วนตัวแล้วก็แบบแบบเขาเรียกว่าอะไรจากประสบการณ์ เพราะฉะนั้นเราจะ warm set แรกคือเล่นจนรู้สึกเจ็บตึง พอตึงเสร็จปุ๊บเราจะนับหนึ่ง
ค่อยเริ่มนับหนึ่งก็คือ
อ่า
ก็คือเปิดมาปุ๊บเล่นไปเรื่อยๆก่อน พอรู้สึกเริ่มร้อนเริ่มตึงที่กล้ามเนื้อหลังแขน
อืม
ค่อยเริ่มนับหนึ่ง
ค่อยเริ่มนับหนึ่งอ่า
อ่า
Triceps เราจะเล่นสิบห้าครั้งถึงยี่สิบครั้ง
ครับ ก็คือเล่นไปเรื่อยๆก่อนยังไม่ต้องนับ
อ่า
พอรู้สึกเริ่มร้อนเริ่มเริ่มตึงปุ๊บนับหนึ่ง
อ่า อืม
เล่นให้ครบสิบห้าจบหนึ่งเซตโอเคนะ
อืม อ่า get นะ
อ่า
พอหลังจากเซตแรกไปแล้วอะพอเรามาเล่นอะมันจะเจ็บแล้ว มันจะตึงแล้ว
มันจะตึงไวขึ้น
ก็คือไม่ต้อง warm แล้ว
ใช่
อ่า น้ำหนักที่เล่นนะครับ ก็คือสามารถใส่น้ำหนักที่หนักได้เลย อ่า อย่างเงี้ยมันเบาไปเราจะใส่น้ำหนักเพิ่มเข้าไป คือเขาเรียกว่าอะไรอะสำหรับผมอะที่ที่ซ้อมกันอะมันก็คือใส่น้ำหนักหนักไปเลย อืม มันถึงจะโดนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
โอเค
แขนแนบลำตัวนะครับ แขนแนบลำตัวแบบนี้ กดลง บีบ ไม่ต้องปล่อยสุดขึ้นมาแบบนี้นะ ลงมานี่ นี่แค่นี้ แขนระดับแค่นี้ แล้วก็ดึงลง แค่นี้ ดึงลง แค่นี้ ดึงลง ไม่ต้องปล่อยสุดแบบ ไม่ต้องสุดแบบนี้นะ เอาแค่ครึ่งหนึ่ง เก่งลำตัว บีบ ดึง ครึ่งหนึ่งพอ พอครึ่งหนึ่งเพราะอะไรไหม พอครึ่งหนึ่งปุ๊บมันจะทำให้เหมือนเรากล้ามเนื้อเราไม่ได้พัก พอไม่ได้พักเสร็จปุ๊บมันจะเริ่มเริ่มจะเกิดจากการล้า พอล้าปุ๊บแขนเราทำงาน อ่ะ เนี่ยเริ่มตึงละ เราจะนับหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า เห็นไหม มันจะเริ่มชา พอเริ่มชาเสร็จปุ๊บ หลังแขนทำงาน นั่นแหละ แสดงว่ามาแล้ว กล้ามเนื้อเราจะเริ่มรู้สึกร้อนแบบร้อนเลยอะนะครับ มา เจสัน
โอเค
เดี๋ยวคอยดู feel นะ feel ที่เจสันเล่นนะผมจะบอก position ก็คือ จับ ดึงลง สุดครึ่งหนึ่งพอเห็นไหม ครึ่งหนึ่งแล้วก็ดึงลงเห็นไหมตรงนี้จะทำงาน Triceps ช่วงนี้จะทำงาน บีบนั่นแหละ ช้าๆอ่า เริ่มตึงยังถ้าเริ่มตึงนับหนึ่ง อันนี้คือเซต warm นะครับก็คือเหมือนแบบเราเล่นจนรู้สึกมันตึงแล้วพอมันตึงเราเริ่มนับหนึ่ง เห็นไหมมันจะเป็นกล้ามเนื้อตรงนี้ตึง นั่นแหละ เยี่ยม นั่นแหละ นับยัง
สิบสาม
บีบนั่นแหละดึง
โอเค
โอเค
อันนี้มีเทคนิคส่วนตัวแชร์นิดนึงนะครับก็คือ สำหรับเล่นท่าเนี้ย cable triceps อะถ้าใครแบบหมดแล้วอยากจะชีทอยากจะโกงไปต่อหน่อยเนี่ยปกติแล้วเราจะจับห่างอย่างนี้ใช่ไหม
อืม อืม อืม
ถ้าเกิดผมจะโกงไปต่อนิดนึงผมจะ กดชิดกัน มันจะไปต่อได้อีกนิดนึง
แล้วก็ดึง
แล้วก็ดึงลงเลยอย่างนี้
อืม โอเค
อ่าโอเคลองดูครับ
แล้วที่สำคัญนะครับพักเซตน้อยๆ มันทำให้เราตึง อืมเนี่ยเห็นปะ พอมันคือพอมันกล้ามเนื้อมันได้ทำงานปุ๊บพอเรามาเล่น rep แรกๆอ่ะมันตึงเลย ครึ่งหนึ่งพอ ดึง ครึ่งหนึ่งพอ ครึ่งหนึ่ง สิบแล้วใช่ไหมพอผมอยากไปต่อ ผมจะไม่กล้าอ้าแขนแล้วอย่างที่เจสันบอกผมจะจับงี้ กดลงแขนคู่เพื่อเพื่อให้มันไปต่ออีกห้าที ฟิล เห็นไหมกล้ามเนื้อหลังทำงานเต็มที่เลยไป เห็นไหมกล้ามเนื้อของเจสันมันจะเป็นก้อนเลย อ่าเห็นไหม แหละ กดไว้ เยี่ยม บอลกดกด ครึ่งหนึ่งเยี่ยม อ่า อ่า Feel เป็นไงบ้าง
ตึง
ตึง เห็นไหม triceps โอเค ต่อเนื่องเลยนะครับสิบห้าถึงยี่สิบครั้งมันจะมันจะทำให้เรา feel มาก อย่าเหวี่ยงนะค่อยๆลง บีบออก อืม มีสมาธิทุกๆ rep มี เขาเรียกว่าอะไรทุกๆ rep มีประโยชน์ มีการพัฒนาต่อกล้ามเนื้อของเราเราต้องใส่ใจ โฟกัส ทุกๆ rep มีความสำคัญ โอเค feel ตึง เซตที่เท่าไหร่แล้วเจสัน
สามครับ
เซตที่สาม เนี่ยเห็นไหมคือแค่ครึ่งหนึ่งพอนั่นแหละ ดึงครึ่งหนึ่งพอยิ่งครึ่งหนึ่งอ่ะมันเหมือนเราจะเขาเรียกว่าอะไร เราจะดึงเขาเรียกว่าเรากล้ามเนื้อเราจะทำงานตลอดเวลามันจะแบบมันจะไม่มีการพักอ่ะพอมันไม่มีการพักเสร็จปุ๊บกล้ามเนื้อมันจะเคล้นพอมันเคล้นเสร็จปุ๊บมันจะทำให้กล้ามเนื้อหลังแขนแบบตึงสุดๆบีบนั่นแหละนี่เห็นไหมอันนี้คือเอาแขนเข้ามาแล้ว มา Very good เป็นไงตึง
ตึงเปี้ย
ลอง ลองแบ่งงี้ลองแบ่งงี้ด้านข้างสองคน เห็นไหม triceps มันจะเป็นก้อน ช่วงนี้ triceps คือเคเบิลตรงนี้จะได้จะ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 ทำให้ triceps ตรงนี้แตกเป็นชิ้นแบบนี้ กับตรงนี้ เวลาที่เรา lean มากๆอ่ะมันจะแห้งพอแห้งเสร็จปุ๊บกล้ามเนื้อจะเป็นเป็น
เขาเรียกว่าเกือกม้าใช่ไหม
เออเกลือกม้าตรงเนี้ย
อ่า
Triceps เทคนิคอย่างหนึ่งคือถ้าคนอยากแขนใหญ่ไม่ใช่เล่นแค่ biceps นะครับ triceps เพราะว่า triceps มีกล้ามเนื้อสามมัดมากกว่า biceps biceps มีแค่สองมัด ทำให้แขนใหญ่ทำให้ดูมวลแขนใหญ่ต้องเล่น triceps ให้ใหญ่ด้วยอ่า ก็ก็ก็ไปจับคู่ได้นะก็คือ
โอเค
triceps คู่กับอกนะ หรือว่าจะเป็นแขนกับ แขนวันแขนวันวันเดียวเลยก็ได้
ใช่ถ้าจับคู่นิยมจับคู่กับอกเพราะว่าเวลาเล่นอกเนี่ยท่าดันอ่ะมันจะโดน triceps อยู่แล้วก็เลยเล่น triceps ต่อท้ายด้วยเลยอ่า
ไม่ต้องรีบครับ ค่อยๆดึง คือ โฟกัสไปที่หลังแขน
คือที่พี่ต้าบอกเราว่าเวลาเราขึ้นแขนขึ้นไปขึ้นไปแค่ครึ่งเดียวเนี่ยความหมายคือในมุม จังหวะที่แขนมันขึ้นไปแค่ครึ่งเดียวน่ะมันเป็นองศาที่กล้ามเนื้อหลังแขนน่ะเค้นที่สุดดีที่สุดทำงานมากที่สุดแล้วถ้าขึ้นงอไปมากกว่านี้มันจะหย่อนและไม่ตึงและทำให้มันได้ความเข้มข้นไม่ได้มากที่สุดควรอยู่แค่นี้แล้วก็ลงเลย
อืม
อ่า
ลองดูถ้า ลองเทคนิคผมไปใช้ดูเล่นแค่ครึ่งหนึ่งกับ เล่นสุดเหวี่ยงสุด อันไหนจะโดนมากกว่ากันแต่ผมลองแล้วผมแนะนำเล่นแบบนี้โดนกว่า ครึ่งหนึ่ง แบบนี้ น่ feel กว่าเยอะแล้วจะเค้นมากๆจริง อีกเซตหนึ่ง biceps หรือว่า triceps อ่ะเป็นกล้ามเนื้อมัดไม่ได้ใหญ่มาก เออเน้นจำนวน เน้น volume เน้นเซตได้เยอะ อืมยิ่งเค้นยิ่งชายิ่งแสบยิ่งพัฒนา
ก็คือเล่นจน to fail ไปเลย
to fail
to fail
to failure ทุกคน ดูดูคนเล่น triceps ดูคนเล่นเป็นไม่เป็นอ่ะดูจากการเล่นถ้าเหวี่ยงเมื่อไหร่แสดงว่าเขายังจับโฟกัสไม่ได้แต่ถ้าคนเล่นเป็นแล้วอ่ะมันจะสามารถ control ได้จะสามารถ อ่าเล่นแบบไม่เหวี่ยงได้ เออเนี่ยคือโดน โดนสุดๆแล้วก็ ผมเคยอ่านวิจัยมาว่า อันนี้เป็นวิจัยนะหรือว่าแบบเป็นที่เขาแบบวิจัยมาคือมีบุคคลสองกลุ่มนะครับแบ่งเป็นสองกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งเล่นน้ำหนักเยอะ แบบเป็น ego ego แบบ
Ego lift
ego lift หรือว่า power lift อะไรพวกเนี้ย ที่แบบว่าเล่นน้ำหนักเยอะๆแล้วแบบไม่ได้โฟกัสกล้ามเนื้อส่วนนั้นอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ย้ำนะว่าเป็นการทดลอง หรือว่าผลวิจัยที่ที่ที่ทดลองมาว่า คนที่เล่นแบบเล่นน้ำหนักเยอะ แบบเล่นจนแบบเขาเรียกว่าอะไรแบบ overload ตัวเองกับอีกกลุ่มนึงเล่นน้ำหนัก เบาและสามารถ control ได้หรือโฟกัสได้ ผลลัพธ์ก็คือคนที่ เล่นแบบน้ำหนักเยอะๆแบบ เล่นเกินตัว overload อะ กล้ามเนื้อพัฒนา สองเปอร์เซ็นต์ กับอีกกลุ่มหนึ่งคือคนที่โฟกัสกล้ามเนื้อคนที่อ่า control กล้ามเนื้อได้เล่นน้ำหนักเบาแต่โดนทุกๆ rep โดนทุกๆเซตกล้ามเนื้อพัฒนา สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โอ้โหต่างกันลิบลิ่วเลย จริงนั่นบ่งบอกถึงว่า ประสบการณ์แล้วก็การ control กล้ามเนื้อหรือว่าการโฟกัสสำคัญมาก
สำคัญกว่าตัวเลขน้ำหนัก
อ่าตัวเลขน้ำหนัก ถ้าเราอยากพัฒนากล้ามเนื้อนะ ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้แบบเขาไม่ได้ไปในทางที่ด้านที่แบบยกน้ำหนักแข่งกัน
ไม่ใช่ไม่ใช่สาย power lifter ที่
อ่า อืม
ต้องการทำสถิติน้ำหนักที่ยกได้มากที่สุดแต่ถ้าเป็น
ใช่ใช่แต่ถ้าแต่เป็นแบบพวก bodybuilder ที่ต้องการให้กล้ามเนื้อมันเกิดการเติบโต เช่นเส้นใยฉีกขาดของกล้ามเนื้อ ควรจะโฟกัสกล้ามเนื้อและ control แล้วก็เล่นน้ำหนักไม่ต้องเยอะมาก จะ work กว่า work กว่าจริง ๆ นะครับ ก็เนี่ยจบไปแล้วกับ bicep ของพวกเราสองคน
Triceps
เออ triceps ของพวกเราสองคน
Triceps Triceps
ก็ลองไป adapt ลองเล่นกันดูนะครับ เป็นเทคนิคง่ายๆของพวกเราสองคนนะจ๊ะ ก็มาทำตามสัญญาแล้วกับ triceps หรือว่าหลังแขนของพวกเรานะครับ ถ้าคุณอยากมีเกือกม้าแบบนี้สวยๆ ใหญ่ ๆ นะครับ แล้วก็อยากแขนใหญ่ triceps คุณต้องเล่นนะครับนะลองเอาโปรแกรมของพวกเราไปใช้กันได้นะครับ แล้วถ้าคุณอยากให้เราอะไรอะสอนท่าไหนอีกแนะนำท่าไหนอีกก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับ แต่ขอ skip ขาไปก่อนแล้วกัน
ไม่ดีนะไม่ดีนะแต่
ไม่ใช่อะไร คือ skip ขา เพราะว่าวันนั้นอาจจะเป็นวันที่เราอ้วกแตกก็ได้ เออ โอเค
เราพร้อมที่จะอ้วกให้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 ผู้ชมทางบ้านยัง
มันเดี๋ยวกลัวมัน YouTube จะไม่ให้ลง กลัวจะแบบติดแดงอะไรอย่างเงี้ย เออ โอเค ก็วันนี้ขอบคุณสถานที่มาก Heart Rate Fitness เป็นสถานเป็นยิมใหม่ที่community ดีมากนะครับ ก็ขอบคุณสถานที่ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามพวกเราสองคน แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ช่องเหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย